ก่อนที่เราจะไปรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะครับ เรามีแคมเปญที่ดีที่สุดแห่งปีกับ BENZ NK Grand Sale 2022 ซื้อรถเบนซ์ทุกรุ่นทุกคัน รับส่วนลดสูงสุดถึง 300,000 บาท วันนี้ถึง 31 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ ลูกค้านะครับสามารถเข้าเยี่ยมชมแคตตาล็อกออนไลน์ของเรานะครับ ได้ที่ www.benznk.com ของเรานะครับ เรามีรถเบนซ์สวยๆให้เลือกมากกว่า 200 คันกันเลยทีเดียวนะครับ อย่าให้รถเบนซ์สวยๆหลุดมือไปเลยนะครับ พบกับคันนี้เลยครับกับ Mercedes-Benz E300e AMG รุ่น Facelift นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่นล่าสุดที่จำหน่ายป้ายแดงอยู่ในโชว์รูมณปัจจุบันนี้ ราคาป้ายแดงนะครับอยู่ที่ 3,770,000 บาทนะครับรถปี 2021 ใหม่สุดๆ ยังมี warranty ยาวๆนะครับถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 นะครับเองใหม่กันนอนนะครับเป็นแค่ 11,000 กิโล คันนี้เป็นรถ E-Class นะครับเป็นรถ medium size สำหรับไซส์ที่เรียกได้ว่ายอดนิยมในประเทศไทยของเราเลยนะครับ เพราะว่าด้วยตัวรถที่มีขนาดใหญ่พอๆกับ Camry หรือว่า Accord นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นรถที่นั่งสบายนะครับและดีไซน์ในการตกแต่งรุ่น Facelift เปลี่ยนทั้งหมดเลยยกเว้นตัวบอดี้นะครับ ตัวบอดี้รถยังเป็นรหัส W213 อยู่ จะเหมือนตัว E350e หรือว่า E220D อยู่นะครับ แต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าพอเป็นเทคโนโลยี Plug-in Hybrid เนี่ยทาง Mercedes-Benz Thailand เนี่ยเขาใส่ออปชั่นเต็ม ๆ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้า multi-beam นะครับ หรือว่าหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับผม เรามาไล่ดูดีกว่าว่าตัวรุ่น Facelift มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อย่างแรกที่เห็นได้ก็คือตัวหน้าตาของเขานั่นเองนะครับ ไฟหน้าต้องบอกเลยว่ามีการดีไซน์ที่ดูสวยงามขึ้น แล้วก็ทันสมัยมากๆขึ้นนะครับ แล้วก็เทคโนโลยียังเป็นเทคโนโลยี Multi Beam LED อยู่ ซึ่งต่างจากตัว E220D AMG นะครับที่รุ่น Facelift เหมือนกันนะครับ ตัวนั้นน่ะจะเป็นตัว LED High Performance ถ้าใครอยากได้ตัวออปชันเต็มตัวท็อปต้องรุ่น E300e เท่านั้นนะครับ ดีไซน์ข้างในโคมไฟต้องบอกเลยว่าเหมือน ลูกตาของตัวหุ่นยนต์ Transformer ได้เลยนะครับ ดูมีการดีไซน์ที่สวยงามดูทันสมัยนะครับ เข้ากับยุคมาก ๆ แล้วใช้เทคโนโลยี multi-beam แล้วก็กระจังหน้าแบบ Diamond Radiator Grille ซึ่งเป็นจุดเด่นของตัว Mercedes-Benz ในยุคนี้นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นดาวลอยที่ฝากระโปรง มายุคสมัยนี้ต้องเป็น Diamond Radiator Grille เท่านั้นนะครับ ตัวโลโก้ดาวก็เป็นโลโก้แบบกระจกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เรียกได้ว่าการดีไซน์ของตัว Facelift ดูสวยงามทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไล่มาดูด้านข้างของเขา ตัวล้อแม็กอาจจะคุ้นชินกันนะครับ ตัวนี้เขาเอาตัวของ ล้อแม็กลาย Double Spoke AMG 19 นิ้วนะครับ ที่ใส่อยู่ในรุ่น S Class W222 รุ่นก่อนหน้านั่นเองนะครับผม แต่รถขนาดนะก็ตัว S Class เขาจะใส่ขอบ 20 ถ้า E Class เนี่ยขอบ 19 กำลังพอดีและสวยเต็มซุ้มล้อ และที่สำคัญนะครับ ให้ความนุ่มนวลกับตัวรถด้วยเช่นเดียวกัน ดีไซน์ไฟท้ายนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นแบบ generation ใหม่ของ Mercedes-Benz เรียบร้อย หลายท่านอาจจะมองว่าสวย หลายท่านอาจจะมองว่าเฉยๆ รุ่นเก่าสวยกว่า ตัวโคมไฟก็จะเป็นแบบ LED ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กันชนด้านหลังเป็น AMG ตัวนี้ก็จะดูมีความเป็นสปอร์ตมากนะครับ แล้วก็ปลายท่อคู่มี diffuser ด้านท้ายเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเรียกได้ว่าเป็นรถซีดานหนึ่งรุ่นนะครับที่ดูสปอร์ตด้วยนะครับผมและนี่สำคัญนะครับ ตัวนี้จะมีระบบ Hand Free Access สามารถเตะเปิดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนครับรุ่น E300e นะครับตัวความจุแบตเตอรี่เนี่ยก็จะเยอะกว่าเดิมนะครับทำให้พื้นที่จุสัมภาระด้านหลังอาจจะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ ต้องบอกเลยว่าเป็นรถซีดานอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แรงมากๆนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีเทอร์โบ 194 แรงม้านะครับ ยังมีมอเตอร์ไฟฟ้ารวมกันนะครับ แรงม้าคันนี้นะครับ รถซีดานบ้านๆนะครับผมต้องบอกเลย แรงม้ามากถึง 320 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดเขาสูงถึง 700 นิวตันเมตรสำหรับการชาร์จนะครับ ก็ทำอย่างได้ง่าย ๆนะครับ เสียบที่อะแดปเตอร์ที่บ้านเรียบร้อย เราก็เสียบชาร์จได้เลยนะครับ ทิ้งไว้ตอนกลางคืนก็ได้ พอไฟเต็มปุ๊บระบบมันก็จะตัดแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วเราก็ถอดออกอย่างง่ายดายนะครับ หรือว่าเราจะไปตามห้าง ก็จะมีช่องจอดสำหรับรถ Plug-in Hybrid ทุกห้างนะครับตรงนี้สังเกตเห็นก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับผม ภายในนะครับต้องบอกเลยว่าก็คล้ายๆเดิมนะครับ มีการ downgrade วัสดุต่างๆ หรือว่ามีการอัปเกรดต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูดีกว่า อย่างแรกนะครับ ภายในของโทนสีคันนี้ก็จะเป็นออกโทนดำนั่นเองนะครับ ตัวเบาะหนังอันนี้downgrade ลงมานะครับ จากเดิมตัวท็อปนะครับเขาจะใช้วัสดุเป็นหนัง Nappa อันนี้จะเป็นหนัง Black Artico นะครับ จะเป็นหนังลายนะครับ ค่อนข้างแข็งนิดนึง แต่ก็ถ้าถือว่าเทียบการใช้งานมันก็โทรมยากนั่นเอง และรอยของตัวเบาะเนี่ยตรงปีกที่ส่วนใหญ่จะยับกันในหนัง Nappa เนี่ยตรงนี้ก็จะเกิดขึ้นยากนั่นเอง การดูแลรักษาก็จะง่ายขึ้น ลายของตัวเบาะก็ยังเหมือนตัวรุ่นก่อนหน้านะครับ เป็น E350e ก็จะเป็นลายแบบนี้ตัวท็อป AMG นะครับ ก็ถือว่านั่งสบาย ตัว Memory ก็ให้มันเป็น Option Standard ของตัวรถนะครับ ตัวลายไม้เขาจะเป็นแบบสีลายไม้ Black Ashwood นะครับ ก็ขึ้นรอยได้ยากนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เงาเหมือนตัว Black Piano นั่นเอง หน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอเหมือนเดิมเลย 12.3 นิ้วทั้ง 2 จอนะครับ เพิ่มระบบทัชสกรีนมาชอบเลยนะครับ ให้ตัวทัชสกรีนมา ก็ลองใช้งานดูนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ต่างๆ ก็ทำได้อย่างง่ายดายนะครับ ไล่มาดูอย่างหนึ่งก็คือตัวพวงมาลัยเป็นแบบรุ่นสปอร์ตตัวท็อปเลยนะครับ อันนี้ต้องออกแบบการออกแบบเขาต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ใช้ค่อนข้างง่าย ตัว touchpad ตรงนี้จะคล้ายๆกับตัวนี้ตัวกลางนะครับผม ปุ่มต่างๆ เขาจะซ่อนหมดเป็นเรียบหมดเลยนะครับ เป็นใช้สัญลักษณ์โลโก้ แล้วก็ใช้ระบบสัมผัสเอา Paddle Shift มีให้มาให้ครบนะครับ หน้าจอฝั่งคนขับก็เป็นหน้าจอ LCD ซึ่งรุ่นก่อนหน้าก็เป็น LCD หมดแล้วนะครับตรงนี้ แล้วก็หน้าจอตรงกลางอย่างที่บอกว่าเพิ่มระบบทัชสกรีนมานะครับ แล้วก็ตัวไฟ Ambient Light ยังปรับได้ 64 สีเช่นเดียวกัน รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังมีกล้องรอบคันด้วยนะครับ ออปชันไม่ตัดนะครับผม เครื่องเสียงก็เป็น Burmester ตัวท็อปเหมือนเดิมนะครับ อุณหภูมิแอร์ก็ปรับแยกซ้ายขวาได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาจะเพิ่มให้มาก็คือตัว Blind Spot นั่นเองนะครับผม
Yes.
แต่ตัว Distance Pilot Distronic เนี่ยเขาตัดออกนั่นเองนะครับ ช่วงล่างของ E300e นะครับ หลายๆ คนกังวลในรุ่นก่อน E350e ช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับ อาจจะต้อง service กันบ่อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ Mercedes-Benz ตัดช่วงล่างถุงลมออกเลย ผมลองไปขับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่านุ่มนวลนะครับ ไม่ได้แข็งกระด้างนะครับเทียบกับตัวช่วงล่างถุงลมก็อาจจะแข็งกว่านิดหน่อย แต่ถือว่าโดยรวมนั่งสบายนะครับ แล้วก็ตัวปรับโหมดการขับขี่เดี๋ยวพูดสักหน่อยเพราะว่ามันจะมีหลายโหมดเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัว Individual ปรับแต่งเอง Sport นะครับ Comfort แล้วก็โหมด Electric นะครับที่เพิ่มขึ้นมา Battery Level นะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ตัว Eco นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่ามีการปรับโหมดการขับขี่ได้อย่างง่ายดายตรงคอนโซลกลางนั่นเอง ที่นั่งด้านหลังก็ถือว่านั่งสบายนะครับ พื้นที่legroom โอเคเลย headroom เนี่ยเหลือๆเลยนะครับ ข้างบนก็ยังเป็นตัวหลังคา panoramic ด้วยนะครับผม วัสดุเดียวก็วัสดุเบาะหนังก็เป็นวัสดุ Black Artico เหมือนกันนะครับ ที่ไม่ตัดนะครับก็คือตัว Luxury Climate Control นะครับ ปรับอุณหภูมิแอร์หรือว่าปรับพัดลมด้านหลังแยกจากด้านหน้า ด้านข้างก็จะเป็นม่านนะครับ มีม่านซ้ายขวาด้านหลังนะครับ ด้านหลังเลยก็จะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ แล้วก็รองรับคาร์ซีทเด็กนะครับ ISOFIX ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถครอบครัวหรือว่ารถใช้ส่วนตัวหรือว่ารถผู้บริหารนั่งหลังก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ รถปี 2021 นะครับยังมี warranty ถึงเดือนมิถุนายนปี 2024 นะครับ เลขไมล์น้อยเป็นแค่ 11,000 กิโล ราคาปกติอยู่ที่ 3,390,000 บาทนะครับ ช่วง Benz NK Grand Sale ของเรานะครับลดพิเศษไปเลย เหลือเพียงแค่ 3,290,000 บาทนะครับ ใครที่จะมองหาหรือว่าสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ ลองเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถซีดานอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่น่าใช้มาก ๆ ของ Mercedes-Benz ครับ กับ E300e AMG รุ่น Facelift นะครับ มาที่ Benz K ของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ